ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมเนาะโอ้ยมีผู้ใดเอาอหย่างมาให้เนาะบัดนี้เนาะเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเราก็ต้องรีบวิ่งลงมานะครับผมเราทำงานอยู่เราก็รีบวิ่งลงมานะครับผมวันนี้ก็จะคลิปน้อยหน่อยนะครับผมเพราะว่าทำงานอยู่นะครับผมเนาะมื้อนี้มีงานนะครับผมมื้อนี้ทำงานมื้อนี้แดดออกจ้าๆก็เลยเฮ็ดงานแล้วเฮาก็เลยมาเบิ่งนะครับผมกะ เบิ่งวนอยู่หันเด้อครับผู้ใดก็ได้นะครับอาจจะมีคลิปหน่อยนะครับเพราะว่า วันนี้มีงานนะครับผม ใครเอาอะไรมาให้นะครับผม โอ้หนุ่มหล่อคนเดิม หนุ่มหล่อสวัสดีครับผมหนุ่มหล่อคนเก่าคนเดิมนะครับผมพี่อุ้มนะครับผม นะครับผมโอ้นะครับผมโอ้แบบศิลปะมีหอดหากพร้อมบนนี้นะ นะพี่พี่อุ้มครับขอหนานะครับผมถ่ายรูปแป๊บหนึ่งรอรอ เออรอรอเออขอบคุณครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแก้ตรงนี้
โอ้พรุ่งนี้ต้องแก้อีกโอ้
มัน ขนส่งละ
อืม
หนักนะหนักนะ
โอ้สองคนก็ไหว
โอ้สองหนุ่ม โอ้สุดยอดครับผมโอ้เก้าอี้นั่งอย่างสวยงาม
เอาไว้ให้นอนแล้วตกแล้วไม่เจ็บนะ
นะ
โอ้พอดีเลยยาละ
โอ้ไม่สูงเอานอนเล่นนอนเล่น
ยาละกำลังอยากจะนอนเลย
โอ้นี่ครับลองก่อนเพื่อนเลยครับผม
เหมือนเด็กน้อยมารอรถเมล์
นะ ต้อง คือทุกคนทดลอง ทุกคนทดลองไม่เท่าไหร่ต้องให้แอดไนทดลองถ้าแอดไนทดลองแล้วไม่หักแสดงว่าผ่านครับผม นะ
โอ้ทรงเสียเลยเนี่ย
อืม ส่งเสียเลย
ใช่
โอ้นะครับผม
โอ้หันไปไหนบ้างแล้วเมื่อกี้
อื ม
เพราะมันต้องได้ถักเชือกอีก
โอ้โห
ครับพี่
กับตันแกล้งนะเอฟ
นะโอ้นี่ครับผมเนาะพี่อุ้ม
ซี ไม่รู้หันไปไหนเมื่อกี้
นะเหมือนชุดโซโซโซฟาไม้ไผ่นะครับผม
ครับ
ชุด
เคลื่อนย้าย
ซอสเด็ดนะ
ชุดโซฟาไม้ไผ่นะ
เอฟ ซี ก็
สุดยอดมากครับผม
ขอบคุณพี่อุ้มนะ แล้วก็
นะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเรา
พี่อุ้มเนาะ
ขนย้ายบ้านมาที่นี่เดี๋ยวเราจะใช้บริการพี่อุ้มนะครับผมโซฟาไม้ไผ่นะครับ อืมสุดยอดครับผม
ในที่สุดบัลลังก์เมฆก็มาถึงแล้ว
เอาไว้นอนเว้นนะครับ โซฟาไม้ไผ่เอาไว้นอนเว้นนะครับผมก็นี่ครับผมหนุ่มหล่อคนเก่าคนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือมีมาให้ทำคอนเทนต์ตลอดนะครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่อุ้มสบายดี
สบายดีสบายดีแต่ช่วงนี้โรคทางจับระบาด
ครับผม
โอ้ เป็นโรคซางแล้วนะครับผม
โรคทางแล้ว
นะครับผมใครช่วงนี้พี่อุ้มเป็นโรคซางนะครับผมซางจับระบาดนะครับผม
ครับทางจับระบาด
อ่ะพี่อุ้มถามหน่อยอันนี้ใช้เวลากี่วัน
ตัวไหนครับ
ตัวเนี้ยแหละที่เอามาเนี่ย
สองตัวนี้ทำวันนี้ครับ
วันนี้
ครับ
โอ้สุดยอดโอ้รีบทำแล้วก็รีบเอามาส่งเราทันทีเลย
โอ้โห
ครับ
นะครับผม
แต่ยังไม่ถูกใจตัวเองเท่าไหร่เพราะว่า
นะครับผมก็ขอบคุณพี่อุ้ม อืม
มัน ฟื้นฟูความทรงจำนิดนึง <laughs> ถ้าไม่ถ้าไม่มีที่นี่ผมก็ไม่รู้จะเอาทำแล้วเอาไปวางไว้ไหนอะไร
โอ้ครับผม
มัน
ประมาณนี้
มันเป็นไอเดียเนาะ
อืม
ครับ
คิดปุ๊บทำปั๊บ
ครับ
พอนึกได้เราก็ทำเลย
นึกได้แล้วก็ทำเลย
เออเพราะเพราะว่าต่อไปพี่อุ้มก็คงจะได้มาเล่นมาเที่ยวมาอยู่ตรงนี้
ก็ผมจะ
ก็จะได้จำได้เนาะครับเนาะ
ครับ นึก
อืม
ใช้เวลาเช็คไม้เสร็จเช็คไม้เสร็จแล้วก็ เข้าตู้อบ เข้าอบไม้แล้วก็
อืม
คิดตอนกลางคืนแล้วก็รุ่งเช้ามาก็เอาเลย
ครับ
อืมครับผม นะครับผม
เพราะว่าถ้าถ้าอบไม้เสร็จแล้วก็มั่นใจนิดนึง
ครับ
อืม
ครับ
พี่อุ้มทำไอ้บันไดไม้เหมือนการไฟฟ้ากับอินเทอร์เน็ตที่เขาปีนบ้านปีนเสาไฟฟ้าเป็นไหม
ทำเป็น
อาจจะเป็นคันบันไดลิง
ครับทำเป็นอยู่ครับ
โอ้ทำเป็นเนาะ
ทำไมจะ
ครับ
เอาเพื่อเพื่อเพื่อที่นี่เราได้ใช้บริการไงปีนเสาปีนหลังคาเรายังไม่มีไงพี่
ใช้บริการใช้บริการ อืม
ครับ
อืม
เออ เออ
อ๋อ
เผื่อได้ใช้
เดี๋ยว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 พิจารณาให้เอากี่เม็ด
อืม
อืมอย่าง
อ่า เอาจังเม็ดดีพี่
สี่เม็ดเปล่า
พี่ชิด
สี่เมตรใช่อย่างประมาณนั้นแหละอย่างต่ำเพราะว่าอย่างเงี้ยอย่างขึ้นหลังคาเงี้ยไปซ่อมแซม
อืม เผื่อขึ้นหลังคาเนี่ยนี่ปีนบ่อยนะพี่ชิดปีนบ่อยนะพี่ชัยก็ปีนบ่อย
เดี๋ยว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 
นะฮะ
ปีนไปทำอะไรอ่ะพี่สวัสดีครับ
เออไม่รู้บางทีแบบน้อยใจก็ปีนขึ้นไปเล่นนะฮะ
เออ
เออ <laughs> วันก่อนพี่ชัยก็ปีนไม่รู้แกปีนได้ยังไงนะงงเหมือนกันนะไปขึ้นข้างบนได้นะฮะนะ
ขึ้นไปมุงหลังคาเหรอครับ
อืมช่วงนี้จะใช้บ่อยเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ ไฟกำลังเข้าพี่
อ่
อืม
คือแบบว่าพาดเสาไฟแล้วปีนขึ้นไป
า
อืม
อ๋อ
อืม
ถ้ามีไว้ก็ดี
ใช่ปะล่ะก็คือถ้ามีไว้ก็ดีประมาณสี่เมตรอืม
อันนี้มันสี่เมตรเนอะ
ครับผม
ครับโอเคโอเค
เพราะว่าคือต่อไปเราก็จะเดินเสาไฟเดินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยากเพราะว่า ไม้เข้าเมื่อวานนี้มีอยู่มีอยู่
อืม
อื
อืมเพราะว่าเราจะเดินแบบต่อ
ม
ไม้ที่
ไปมันจะเดินสายไฟไง
พอทำได้
มันจะมีเสาไฟอะไรอย่างเงี้ย
เผื่อแบบ เผื่อเราซ่อมโซลาร์สอกโซลาร์เซลล์แล้วก็พาดอืม
ครับ
อืม
ซ่อมได้
ครับได้ได้เดี๋ยวจัดให้ไม่ยากไม่ยาก
แล้วโอ้ยน่ารักเสมอครับผม
อืมขอบคุณมากเลยนะฮะนะ
นะครับน่ารักเสมอนะครับผม
อุ้มจัดให้ทุกอย่างครับ
ก็อย่าลืมนะครับผมใครอยากสนับสนุน
อืม
อ่าผลิตภัณฑ์ของ นะครับผม handmade เลยนะครับจากพี่อุ้มนะก็ติดต่อ
ครับ ซื้อซื้อแล้วฝากถวายเลยก็ได้
เออซื้อแล้วป่ะ
อืม
อ่ะเบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์อะไรนะพี่อุ้ม
ศูนย์หกสาม
เออ
เจ็ดแปดเจ็ด สามห้าเจ็ดสาม
อ๋ออีก
ครับเฟซบุ๊กก็ไล่น้ำหนึ่ง
อืม
อ๋อได้น้ำหนึ่งเออเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งพี่
กมลภพ ศูนย์หกสาม เจ็ดแปดเจ็ด สามห้าเจ็ดสามครับ
อ่า
อืมครับผมเนี่ยครับผมเพราะว่ามี
ขอบคุณพี่อุ้มมากนะครับ
มี เอฟ ซี บางคนเขาอยากจะสนับสนุนพี่อุ้มไง
ครับก็ซื้อ
ผมผมผมก็ไม่มีเบอร์โทรพี่อุ้มด้วยผมก็เลยไม่สามารถบอกได้ผมก็เลยบอกว่าให้ติดต่อผ่านพี่อนุวัฒน์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ก็ก็ดีเลยเพราะว่า
อืม ครับผม
ช่วงนี้
หลายๆอย่าง
ออเดอร์ที่เป็นสินค้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่มาเน้นหนักของถวายอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าผม
<laughs> เออครับผม
เอ่ออาศัยว่าถ้ามี เอฟ ซี ซื้อซื้อ
อืม
อะไรสักชิ้นหนึ่งก็เก็บตังไว้ซื้อไม้นี่แหละครับ
อืม อืม
ก็เพราะว่า ถ้าจะใช้โปรโมชั่นอะไรนะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหรอ
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่อุ้มครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ